สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวการเปิดกระปุกออมสินนะคะ ซึ่งเปิดยากมาก กระปุกออมสินนี้เราสะสมมาเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่บาท แต่ก่อนอื่นต้องเปิดกระปุกนี้ให้ได้ก่อน อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิดนั่นก็คือกรรไกรวาซาน นี่ต้องให้ใช้ความรุนแรงนะคะ อีถือกล้องก็ไม่ได้จะช่วยอะไรเลย งานนี้ให้ทายว่ามีเลือดไหม ใช่ค่ะ ได้เลือด คมขนาดนี้ นี่ไง ตาดา เดี๋ยวมานับดูนะคะว่าจะได้กี่บาท
นี่แน่
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้กี่บาท ก็คือเราออมไปเรื่อยๆ ออมไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ หยอดแบบสนุกสนาน เวลาเปิดแล้วแบบมันได้ลุ้นนะคะ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งชอบหยอดกระปุกออมสินแล้วก็เอาออกมานับ
ว้าวไหม
อยากนับเร็วก็
ว้าวไหม
3 เดือน อยากนับช้าก็
3 เดือน
6 เดือนอย่างนี้ค่ะ
นี่
ยังไม่หมดนะคะทุกคน ยังมีอยู่ข้างในอีกเยอะเลย เป็นเหรียญ การเปิดกระปุกครั้งนี้นะคะ เป้าหมายก็คือชัดเจนเลย เก็บออมไว้ซื้อของที่ตัวเองอยากได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเจียดเงินอย่างอื่นมาซื้อแล้วเราจะรู้สึกเสียดาย แต่อันนี้เป็นเงินออมที่แบบว่าเราตั้งใจและตั้งเป้าว่าจะเอาไว้ซื้อของที่ตัวเองอยากได้แบบไม่ต้องเสียดาย เช่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยอดเงินที่เราได้จากการเปิดกระปุกครั้งนี้นะคะ ก็คือ 9,500 บาทค่ะทุกคน
อันนี้ก็คือ
นี่ แบงค์50เยอะจัง
ออมมา3 เดือน นี่